สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ วันนี้อาจารย์หนุ่ม ห้าจี พามาเดินท่องราตรี ตลาดห้วยขวาง แยกพระพิฆเนศ ห้วยขวางนะครับ ตอนนี้ก็ตีสองห้าสิบเจ็ด อาจารย์หนุ่ม ห้าจี ก็จะพามาดูวิถีชีวิตหรือประชาชน หรือนักเที่ยวนักช็อปนักชิม จะมาหาจับชายจับจ่ายใช้สอยที่ตลาดห้วยขวางนะครับ ตลาดห้วยขวาง ถนนรัชดาภิเษกแยกพระพิฆเนศ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะฮะเราจะจะขับรถถ่ายไปเรื่อยๆตามถนนตลาดห้วยขวางนะครับ ตอนนี้ก็ข้ามแยกไฟแดงมาแล้ว วิถีชีวิต พวกนักช็อปนักชิมนักเที่ยว อันนี้ฮะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับนี่ คนก็ยังมากมายเลย นี่ขนาดตีสองแล้วนะครับ ตีสองแล้วสดๆจากตลาดห้วยขวางแยกพระพิฆเนศคนยังมากมายนะ ร้านค้าร้านขายก็มีเยอะแยะ ทั้งเสื้อผ้าอาภรณ์ ของกินของใช้ <coughs> นักช็อปนักชิมก็จะมากันเป็นประจำทุกวันนะฮะ <coughs> วันนี้ฤกษ์งามยามดีช่องอาจารย์หนุ่ม ห้าจี ได้มาแถวนี้ก็เลยมาถ่ายทอดหรือว่าแนะนำเสนอกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะ ที่สนใจจะมาเดินมาชิมมาช็อปมาซื้อใช้จ่อยของกินปลาหมึกก็มีนะฮะปลาหมึกเจ๊ใหญ่ ย่างสดๆกันเลยนะฮะ นี่มีของกินเต็มเลยข้างทาง มากมายเลยนะครับผมเนี่ยนี่เข้ามาในซอยแล้วฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นแยกห้วยขวางที่ไม่มีการหลับนอนนะฮะ ไม่มีการหลับนอนกันเลย ทุเรียนก็มี ทุเรียนก็นี่ฮะ ทุเรียนก็มีขายมากมายนะครับ สดๆเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะเนี่ย บรรยากาศยามค่ำคืนตีสอง ตีสามเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้ ตีสามฮะ คนก็ยังมีมาเรื่อยๆมีมาไม่ขาดสายนะครับ ของกินของใช้มากมาย ของกินของใช้มากมายเลย นี่ บรรยากาศสดๆ บรรยากาศสดๆนะฮะยามค่ำคืนนี้ ร้านค้าอาหารจีนก็มีเลยมากมายฮะ สวัสดีครับเออรายงานจากห้วยขวางก็ เรียบร้อยแล้วฮะตอนนี้จะพามาอีกจุดหนึ่งนะฮะ ซอยนานาสุขุมวิทซอยสาม ถึงสิบเอ็ดนะฮะ อันนี้ก็บรรยากาศยามค่ำคืนตรงสุขุมวิทนะฮะ สุขุมวิท ซอยนานา จะมาถ่ายทอดความเก็บความรู้นะฮะให้กับ เอฟ ซี ทุกท่าน ได้ดูได้สัมผัสได้ชมนะฮะ จากช่องอาจารย์หนุ่ม ห้าจี ว่าวิถีชีวิต คนแถวนานาเขาทำมาหากินอย่างอะไรกัน ความเป็นอยู่ เพื่อปากท้องและครอบครัวของเขา ต้องดิ้นรนกันทุกคนนะฮะ ก็ประมาณนี้ฮะตอนนี้ วันนี้ก็รู้สึกว่าซอยนานาคนจะไม่ค่อยมากนะฮะ เพราะมันจะตีสามกว่าแล้ว เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับเนี่ย สดๆเลยนะฮะจาก ซอยนานา ถนนนี่ก็ถนนสุขุมวิทนะฮะ เลี้ยวซ้ายไปเราจะไปซอยสิบเอ็ด สดๆเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ถ่ายทอดความ ความรู้ว่า กลางคืนก็ยังมีคนเดินอยู่มากมาย มีรถลาพลุกพล่าน ช่องอาจารย์หนุ่ม ห้าจี พาเที่ยวพาชิม ตอนนี้ก็พามาเที่ยว ดู สถานที่ หลายๆจุด หลายๆ บรรยากาศนะฮะ ยามค่ำคืน เป็นเมืองที่ไม่หลับไม่นอนแถวนี้ ตามกันไปครับ ตามกันไปดูเรื่อยๆ ว่าวิถีชีวิต ผู้คนแถวนี้ก็จะทำมาหากินอะไรกัน ทั้งแม่ค้าแม่ขาย ร้านค้า แหล่งบันเทิงก็มีนะครับ ตรงนี้สุขุมวิทซอยสามนะฮะ แยกนี้สุขุมวิทซอยสาม แหล่งบันเทิงก็มีมากมาย ซอยนานาของเรานี่เอง อยากจะพาเข้าไปดูในซอยสี่ด้วยซ้ำ แต่รถมันเยอะก็เลยยังไม่เข้าไปนะฮะ เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้า ถ้านั่นจะพาเข้าไปชมในซอยสี่ วิถีชีวิตแต่ละคนนะเนี่ย ต้องดิ้นรนปากกัดตีนถีบกันแต่ละคน วุ่นวายกันดีจังนะ เอฟ ซี ทุกท่าน คนหนึ่งมากมายเลยนะครับตอนค่ำคืนนี้ เยอะแยะเลย นี่บรรยากาศ สดๆ ถ่ายทอดให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะ รับชมรับดูติดตาม ว่ามันเป็นยังไง สถานที่ณแหล่งนี้ ยามค่ำคืนนะฮะ ยามค่ำคืนครับผม
ลาดพร้าว ซอยห้าทับหนึ่ง มิเตอร์ไปนะ ਪੜੋ ਇੱਕ।
ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਮਾਰ ਦੋ।
ਮੈਂ ਵਿੱਚੇ ਬਹਿਣਾ।
ਓਏ ਪਿੱਛੇ ਹਟ ਜਾ ਹੁਣ। ਭੈਣ ਚੋਦ ਤੁਸੀਂ ਬੁੰਡ ਮਾਊ ਓਏ, ਉਹ ਭਾਈ ਖੁਦ ਹੀ ਭੈਣ ਚੋ।
ਯਾਰ, ਕਿੰਨੀ ਛੇਤੀ ਤੂੰ ਲੱਗ ਗਿਆ ਯਾਰ, ਝੂਠ ਨਾ ਮਾਰੀ।
ਯਾਰ ਥੋੜਾ ਟਾਈਮ ਟਾਈਮ ਤੇ ਲਾਂਦਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਦੋ ਸੌ ਚੁਤਾਲੀ ਤੇ ਵੜਿਆ ਸੀ।
ਬਹੁਤ ਛੇਤੀ।
ਦੋ ਸੌ ਚੁਤਾਲੀ ਤੇ ਵੜੇ ਨਹੀਂ, ਸਟਾਰਟ ਕੀਤਾ ਸੀ।
ਦੋ ਸੌ ਚੁਤਾਲੀ।
ਤੇ ਤਿੰਨ ਚੌਦਾਂ, ਹਾਂ ਤੇ ਕੋਈ ਚੌਦਾਂ।
ਦੋ ਸੌ ਚੁਤਾਲੀ ਤੇ
ਦੋ ਸੌ ਚਾਲੀ।
ਗਾਂਡੂ ਟਾਈਮ ਹੁਣ ਵੇਖ, ਵੀਹ ਮਿੰਟ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਏ।
ਉਹ ਯਾਰ, ਅੱਧਾ ਘੰਟਾ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ।
ਉਹ ਤੇਰੀ ਮੈਂ ਬੁੰਡ ਮਾਰਨੀ ਅੱਧੇ ਘੰਟੇ।
ਉਹ ਯਾਰ,
ਤੂੰ ਤੇ ਚੁੰਮੀ ਚਾਟੀ ਲੈਣੀ ਸੀ, ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ?
ਦੋ ਸੌ ਚੁਤਾਲੀ ਤੇ
ਉਹ ਚੁੰਮੀ ਨਹੀਂ ਕਰ
ਘੰਟਾ ਪੂਰਾ ਹੋ ਗਿਆ।
ਚੁੰਮੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨ ਦੇ ਰਹੀ ਸੀ, ਫਿਰ ਵੀ ਮੈਂ ਕੀਤੀ ਉਹਦੀ, ਮੈਂ ਉਂਗਲਾਂ ਪਾਈਆਂ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ।
ਖੁਦ ਜੱਟੀ
ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਨਹੀਂ,
ਸਹੀ
ਉਹ ਨਹੀਂ ਕਰ।
ਆਹੋ ਡੰਡੀ ਹੈ।
ਇਹਨੇ ਭੈ- ਯਾਰ ਕਸਮੇ ਤੂੰ ਪੈਸੇ ਜ਼ਾਇਆ ਕਰਵਾ ਕੇ ਲਾ।
ਫੋਟੋ ਲਗਾ। ਉਹ ਯਾਰ ਮਾਮਾ।
ਪਰ ਚੱਲ ਵਰਜੈਰਿਟੀ ਉੜ ਗਈ। ਉਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀ ਤੂੰ ਵਰਜਨ ਸੀ ਦੱਸਿਆ ਹੀ
ਉਹਨੂੰ ਦੱਸਤਾ ਮੈਂ।
ਅਗਸਤ ਤੂੰ ਭੈਣ ਚ ਦੱਸਣਾ ਤੇ ਹੁੰਦਾ ਹੈ।
ਮਰ ਜਾਣੀ ਤੇ ਦੱਸਣਾ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਭੈਣ ਚੋਦ।
ਮੈਂ ਇਸ ਲਈ ਤਾਂ ਅੱਗੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਇਹਨੂੰ ਵਰਜਨ ਇਹਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਸੀ। ਤੂੰ ਭੈਣ ਚੋਦਾ ਘੁੰਮ ਘੁੰਮ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚੱਲ ਠੀਕ ਹੈ, ਘੁੰਮ ਚੱਲੀਏ। ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਬੁਣਦਾ ਘੁੰਮਦਾ ਆ ਰਿਹਾ ਭੈਣ
ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਘੁੰਮੀ ਜਾਂਦੇ।
ਐਦਾਂ ਤੋਂ ਬਚ ਰਹੇ ਸੀ ਉਦੋਂ।
ਹਾਂ।
ਚਲੋ, ਤੁਹਾਡਾ ਟਾਈਮ ਗੁਜ਼ਰੇ, ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਟਾਈਮ।
ਓਏ ਉਹ ਗਸ਼ਤੀ ਭੱਜ ਗਈ ਸੀ, ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਸੀ ਮੈਂ ਰੌਲਾ ਪਾਣਾ ਸਬਰ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਇਸ ਲਈ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਹਾਂ ਚੱਲ।
ਹੂੰ।
ਅਬੇ ਉਹ ਸਿੰਗਲ ਮਦਰ ਸੀ, ਉਹਦੀ ਇੱਕ ਬੇਟੀ ਹੈ।
ਚੱਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਕੁੜੀ ਠੀਕ ਠਾਕ ਪਸੰਦ ਸੀ ਨਾ।
ਪਰ ਚੀਸੀ ਸੀ ਨਾ ਯਾਰ, ਚੀਸੀ ਸੀ, ਪਟਾਕਾ ਮਾਲ ਸੀ।
ਬਸ ਠੀਕ।
ਹਾਂ, ਬਰਾਬਰ।
ਕੈਸੀ ਬੁੱਧੀ? ਕਾਲੀ ਸੀ
ਰਾਈਟ।
ਉਹ ਟਾਇਟ ਨਹੀਂ, ਕਾਲੀ ਜਾਂ ਚਿੱਟੀ ਸੀ?
ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਵਾਈਟ।
ਬਸ
ਪੂਰੀ ਵਾਈਟ ਸੀ?
ਰਾਈਟ।
ਬਸ।
ਲਾਈਟ ਸੀ ਜਾਂ ਵਾਈਟ ਸੀ?
ਵਾਈਟ।
ਅੱਛਾ।
ਲਾਲ ਲਾਲ ਸੀ ਕਿ?
ਨਹੀਂ।